สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านเลยนะครับ รวมถึงท่านสมาชิกในกลุ่มในครอบครัวชมรมคนรักฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับชาเชี่ยวชาญนะครับ เป็นประจำนะครับ วันนี้เจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ครับของเดือนสิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนคู่พรีวิวหนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้ครับผมหยิบยกไปรายการทางด้านลาลิก้าของสเปนเลยครับเป็นทางด้านครับเชลตาปิโก้นะครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้านค้างคาวบาเลนเซียนะครับลงเตะในเวลาเที่ยงคืนบ้านเรานั่นเองครับผลงานของท่านเชลตาปิโก้นะครับในเกมที่แล้วครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านอาราเบสครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมวันนี้ของทางด้านเชลตาปิโก้นะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของทางด้านผู้เล่นที่รอทดสอบความฟิตครับอย่างทางด้านลูก้าเดลลาตอเร่นะครับกับทางด้านบิเชนเต้อูเกต้านะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะในส่วนการจัดทัพแผงผู้เล่นนะครับวันนี้นะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็จะประกอบด้วยทางด้านยาสโกอัปป้านะครับแล้วก็จะมีทางด้านบอนสคาอีเกลเซียนะครับโจนาธานเบมบ้านะครับเป็นทางด้านสามประสานกองหน้าคอยลาดสกอร์นะครับแผงกลางก็จะประกอบด้วยทางด้านวิลเลียนสเกตเบิร์กนะครับกับทางด้านดาเมียนโรดริเกสนะครับเป็นตัวควบคุมเกมอีกแรงนึงนะครับในส่วนของทางด้านค้างคาวบาเลนเซียครับทีมเยือนครับในเกมที่แล้วนะครับเปิดบ้านครับแพ้กับทางด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับไปที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนสภาพทีมความพร้อมนะครับวันนี้นะครับในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บนี่ก็หลายตัวทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโชเซ่กายานะครับมูซาดิกาบี้นะครับคูเม่ดูเมนิกนะครับรวมถึงด้านฟาสเปเรสนั่นเองครับซึ่งมีปัญหาการบาดเจ็บทั้งนั้นเลยนะครับส่วนในเรื่องของการจัดทัพเซตผู้เล่นนะครับของท่านค้างคาวบาเลนเซียครับก็จะใช้งานทางด้านอูโกโดโลนะครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับส่วนทางด้านหน้าต่ำครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางด้านอันเดลเอลเมตานะครับช่วยสนับสนุนอีกแรงครับแผงกลางก็จะมีทางด้านเดโก้โลเปสครับชาบี้เกลล่านะครับเป็นตัวควบคุมเกมนั่นเองนะครับมาเข้าทัศนมุมมองนะครับคู่นี้ของผมเลยนะครับในมุมมองส่วนตัวนะครับของผมครับต้องบอกว่านะครับเชลตาปิโก้นะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเลยทีเดียวนะครับเกมในบ้านครับค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนนะครับได้เสมอนะครับหลังจากที่ผลงานครับในบ้านเนี่ยห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะไปถึงสี่เกมแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับห้าเกมที่ผ่านมาครับเกิดสกอร์โอเวอร์ครับเกิน สองจุดห้า ไปถึงห้าเกมติดแล้วครับต้องบอกว่าถ้าวัดจากเปอร์เซ็นต์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับเกมในบ้านนี่ออกสกอร์สูงทั้งนั้นเลยนะครับส่วนทางด้านเกมเยือนนะครับของท่านบาเลนเซียครับเกมที่ผ่านมาครับกับเกมนอกบ้านของพวกเขานี่ต่ำแค่เกมเดียวเท่านั้นครับในเกมพวกเขานี่บุกไปแพ้ทางด้านรีโซเซดับไปที่ หนึ่งศูนย์ ครับในฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะครับวันนี้เลทกำแพงนะครับในมุม over score ครับเปิดมา สองจุดสองห้า นะครับวันนี้นะครับผมให้เลือกเชียร์ที่ทางด้าน over score คู่นี้เลยครับเชลตาปิโก้ครับกับทางด้านค้างคาวบาเลนเซียครับจะเกิดสกอร์นะครับโอเวอร์นะครับเกิน สอง จุดสองห้า อย่างแน่นอนครับ วัดไปที่ทางด้าน สองจุดสองห้า ครับในมุมสูงปี๊ดได้เลยครับเชื่อว่าสดใสอย่างแน่นอนนะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามนะครับแนวทางของผมเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางชุดแพ็กเกจสามตัวนะครับรวมถึงทางด้านบอลไลฟ์บอลสดนะครับบอลตัวอื่นของผมครับไปติดตามผมได้ที่ทางด้านชมรมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปพลิเคชันเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะครับจากกันวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยแล้วมาเจอกันใหม่กับชาเชี่ยวชาญวันต่อไปครับผมขอบคุณครับ